สวัสดีทุกคนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำ Blacksmith ในช่วงเลเวล 70 หรือว่าตอนที่เปลี่ยนคลาสเป็น Master Smith แล้วนั่นเองนะครับใครที่ผ่านช่วงที่ลำบากตั้งแต่ตอนที่เป็น Merchant Blacksmith มานะครับก็ยินดีด้วยนะครับคุณแข็งแกร่งมากเพราะว่าช่วงตอนนั้นมันเล่นยากมากๆเลยจะมาสบายตอนช่วงนี้นะครับอ่ะโอเค ผมจะแนะนำอะไรบ้างไปดูกันนะครับใครที่สนใจติดตามทริคการเล่นต่างๆนะครับอย่าลืมกด Subscribe ไลค์และแชร์กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่ออัปเดตคลิปใหม่ๆก่อนใครจากช่อง 4M Channel นะครับและภายในช่องนี้นะครับก็สามารถกดสมัคร member เป็นสมาชิกก็จะได้รับยศนะครับที่หลังชื่อแบบเท่กว่าใครเลย และสามารถใช้สติกเกอร์จากของผมเองนะครับเวลาที่คอมเมนต์ได้ด้วย หรือจะกด Super Thanks donate เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อนะครับก็แล้วแต่จะกรุณาเลย ขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับที่สนับสนุนผมนะครับก่อนจะไปรับชมผมมีร้านเติมเกมดีๆมาแนะนำร้าน Over Top Up บริการเติมเกมมือถือมีความปลอดภัยเป็นที่ 1 ให้บริการมาอย่างยาวนานให้คุณนั้นเติมเกมถูกกว่าเติมเอง และหากว่าเกม Ragnarok Origin นี้เข้าเซิร์ฟ SEA นะครับผมก็ไม่อยากให้คุณผู้ชมพลาดร้านนี้ หรือเกมอื่นๆก็สามารถเติมได้นะครับ สามารถทักไปที่แฟนเพจสอบถามได้ตลอด 24 ชั่วโมง หากสนใจก็กดลิงก์ที่อยู่ใต้คำอธิบายของคลิปนี้ได้เลยนะครับ โอเค ผมอาจจะไม่ขอเกริ่นอะไรมากนะครับ เพราะว่าไม่ได้เขียนสคริปต์เลย อยากจะพูดแบบสดๆ แบบนี้น่าจะเข้าใจกันได้ง่ายมากกว่านะครับ ถ้าแบบว่าไม่มีสคริปต์สวยหรูยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับอ่ะ Blacksmith เนี่ยมันเริ่มจะสบายก็ตอนที่เป็น Master Smith นะครับ อันนี้พูดกันตามตรงเลย หรือว่าในตอนที่เริ่มมีเฟืองครั้งแรกนะครับ แล้วก็ต้องมีเฟืองที่แบบสนับสนุน class boost แล้วก็ class remodeling แบบนี้ด้วยนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวค่อยมาพูดเรื่องเฟืองกันอีกทีหนึ่งนะครับ เริ่มแรกเรามาพูดเรื่อง stat กันก่อน stat เนี่ยมันจะมีอยู่ 2 ค่าก็คือ strength แล้วก็ AGI เราเนี่ยจะเน้นที่ค่า AGI ที่ 90 ก่อนอ่ะทำไม Blacksmith จะต้องไปเน้นที่ค่า AGI ไม่เน้นแบบความแรงที่ strength นะครับจริงๆมันเน้นได้แหละ แต่ว่าความเร็วนะครับของ skill มันขึ้นอยู่กับ Attack Speed ด้วยนะครับ เกือบจะทุก skill เลยนั่นเองนะครับ Hammer Fall ขึ้นอยู่กับ ASPD Memonize ขึ้นอยู่กับ ASPD Card Evolution ขึ้นอยู่กับ ASPD แล้วก็ Full Force Swipe ก็ขึ้นอยู่กับ ASPD ด้วย เพราะฉะนั้นแล้วนะครับค่า AGI เป็นค่าหลักก็ได้ แต่ว่าบางคนอาจจะมีคำถามทำไมเราไม่เอาแบบ damage ให้มันแรงๆ แบบทีเดียวเลย คือ Blacksmith เนี่ยมัน one hit ได้ยากมากถ้าใครเคยเล่นจริงๆนะครับแนะนำจากใจจริงเลยอย่าเพิ่งเล่น strength ก่อนนะครับให้คิดภาพว่าถ้าเราเล่น strength แล้วปิดมอนไม่ได้ ทีนี้มันจะหวดครั้งต่อไปมันช้านะครับก็ไปเล่น AGI ดีกว่าหวดเบาแต่หวดเร็วพอเข้าใจความหมายใช่ไหมครับ ประมาณนี้นะ แต่ว่าใครที่แบบเติมเยอะมากๆนะครับ แล้วแบบสามารถตีมอนแบบคิดว่า one hit ได้แล้วก็ไปลง strength ก็ได้นะอ่ะตรงนี้มันก็แล้วแต่งบประมาณของคุณผู้ชมนะครับ ก็ตัดสินใจกันเอาเองแล้วกันนะ แล้วก็พวกชุดอุปกรณ์เนี่ยครับผมจะแนะนำเป็นชุด 50 ขึ้นมานะครับ แล้วก็ประดับ 65 นะ ผมจะไม่พูดต่ำกว่าตอนนั้นนะครับ ถ้าต่ำกว่าตอนนั้นเนี่ยก็ดูคลิปเก่าๆที่แนะนำ Blacksmith ได้เลยนะครับ เป็นคลิปแบบว่าเรื่องเบื้องต้น อันนี้เป็นคลิปแบบ advance ขึ้นมา โอเค ขวานหรือว่าอาวุธของ Blacksmith เนี่ยผมจะแนะนำอยู่ 2 อันนะครับอ่ะอันแรกเนี่ยจะมีเป็นขวานแดง Weather Axe ซึ่งจะเป็นขวานที่สนับสนุน damage แล้วก็ skill class ให้มันแรงขึ้นนะครับ พวก skill รถเข็นไม่ว่าจะเป็น class Ram นะครับผม class Revo ซึ่งเป็น skill หมู่แบบนี้ก็ด้วยนะครับผมหรือจะเป็นอีกอันนึงนะครับซึ่งจะเป็นกระบองนะครับเป็นกระบอง Golden Made อันนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่เล่นตีธรรมดาก็ได้เช่นเดียวกันนะครับจริงๆมันมีคำอธิบายเพิ่มอีกก็คือโจมตี 3 ครั้งจะมีโบนัสขึ้นมา อันนี้ผมเคยแนะนำไปแล้วหลายๆอาชีพไม่ว่าจะเป็น Monk นะครับหรือว่าจะเป็นพระBlacksmith คลิปเก่าผมก็เคยแนะนำว่าถ้าเล่นสายตีธรรมดาอันนี้ก็แนะนำหรือเล่นสาย skill อันนี้ก็แนะนำเช่นเดียวกันแบบค่อนข้างหลากหลาย แต่ว่า Wizard Axe เนี่ยมันจะเน้นในเรื่องของ skill รถเข็นนะครับก็เหมาะสำหรับคนที่แบบอยากฟาร์มเป็น monster หมู่ ซึ่งหลังๆเนี่ยการฟาร์ม monster หมู่นะครับมันก็ช่วยให้เราเก็บเลเวลได้ไวดังนั้น Wizard Axe ก็อาจจะเป็นตัวเลือกที่ดีนะครับก็ขึ้นอยู่กับคุณผู้ชมนะครับว่าจะตัดสินใจเลือกอันไหนนะครับ Golden Made ก็ได้ในเรื่องของธาตุส่วน Wizard Axe ก็ได้ damage ในเรื่องของรถเข็น ส่วนชุดเนี่ยนะครับผ้าคลุมจะเป็น Wood Scrape เหมือนเดิมเลยนะครับได้ off physical damage มาphysical damage มา 3%ส่วนเสื้อเนี่ยนะครับจะใส่เป็นชุดที่บวก strength ก็ได้ แต่ว่าอีกใจความหนึ่งเนี่ยนะครับผมอยากจะแนะนำให้เป็น Mink Coat เพราะว่า Mink Coat เนี่ยนะมันมีความสามารถที่เวลาที่เราใช้ skill เนี่ยมันจะลด HP ลงไป 10%เพราะว่า Blacksmith เนี่ยมันเป็นอาชีพที่ใช้ skill เยอะมาก แล้วตัวมันเองเนี่ยครับ mana น้อย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยครับจะต้องหาจุดที่เราจะต้องประหยัดตรงนี้ด้วยนะครับ Blacksmith เหมือนจะรวยนะ จริง ๆ แล้วก็เหมือนอาชีพอื่นนะครับค่าใช้จ่ายเยอะไหนจะต้อง craft ใบธาตุอาจจะ craft ถูกแหละนะครับมีค่าใช้จ่ายทำนู่นทำนี่เยอะเหมือนกันนั่นเองนะครับก็ต้องใช้ตรงนี้นะครับลดทรัพยากรลดค่าใช้จ่ายของเราไปด้วยนะครับก็ประมาณนี้นะครับก็เป็นเสื้อ Mink Coat นะครับส่วนประดับนะครับเราเล่น stat AGI ใช่ไหมครับก็ต้องเป็นคอหมามาทายนะครับที่เมื่อเรามี AGI เยอะเราจะได้ ATK มาเยอะๆนั่นเองนะครับทีนี้เดี๋ยวค่อยไปดู skill เรามาดูเฟืองกันก่อนเพราะว่าเฟืองเนี่ยมันจะมาในตอนที่เลเวล55 อันแรกเลยนะครับเป็น Cart Boost Cart Revolution แล้วก็ High Speed Cart จริงๆ มันชื่อว่า High Speed Cart Ramp นะครับถ้าเป็นแบบภาษาอังกฤษนะจะสร้างความเสียหายมากขึ้นนะครับเมื่อเราใส่น้ำหนักลงไปใน cart load ก็คือใส่น้ำหนักลงไปในรถเข็นตรงนี้นะครับผมแล้วก็ใส่เหล็กที่ผมเคยแนะนำไปในคลิปเบื้องต้น ก็สามารถซื้อได้ที่ร้านคาฟ้าช็อปก็จะแรงขึ้น damage ก็จะแรงขึ้นถ้าเอาออกเนี่ยมันก็จะเบา ก็คล้ายๆกับ skill ในส่วนตอนที่เป็น Merchant นะครับก็ skill นี้นะ อันนี้แต่ว่าอันเนี้ยคือของที่อยู่ในกระเป๋าของเรานะครับแต่ว่าเฟืองคือของที่อยู่ในรถเข็นนั่นเอง โอเค ดูเฟืองอันต่อไป Cart Revolution หรือว่า Cart Remodeling นะครับชื่อเฟืองมัน ก็คือจะเพิ่ม damage ของ skill Cart Revo ซึ่งเป็น skill หมู่ให้มันแรงขึ้นนั่นเองนะครับก็จะใช้ skill นี้ฟาร์มหมู่แบบแรงขึ้นอ่ะต่อมาก็คือ Mana Range Reversal นะครับซึ่งจะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นนะครับให้กับศัตรูที่อยู่ในระยะใกล้หรือว่า skill ที่แบบเป็นระยะใกล้ หรือจะเป็นเฟืองอีกอันนึงก็ได้นะครับซึ่งเป็น Link Portal เมื่อเราโจมตี 9 ครั้งนะครับเราจะได้โบนัสความเสียหายเพิ่มขึ้น แต่ว่าเวลาที่เราฟาร์มมอนนะครับมาตีไม่ถึง 9 ครั้งอยู่แล้วอะนะครับเราก็ไม่ต้องเอานี้มาก็ได้ เอาไปใช้ตอนตีบอสหรือว่าตีคนก็ได้ โอเคครับที่แนะนำเฟืองก็มีประมาณนี้นะครับหรือเพื่อนๆเห็นเฟืองไหนที่มีประโยชน์นะครับก็ลองตัดสินใจเอามาใช้กันดูนะครับที่ผมลองเนี่ยครับแบบนี้ดีแล้วเป็น Mana Range Reversal นะครับแล้วก็ Cart Remodeling แล้วก็ Cart Boost ถ้าไปตีบอสนะครับเราก็เอา Cart Revolution ออกก็ได้นะครับแล้วก็ใส่เป็น Link Portal แทน นะครับอันนี้ทีนี้มาดูในเรื่องของ skill กันบ้างนะครับผม skill เนี่ยผมจะอัพกระเป๋าเต็ม 10 นะครับ OCDC นะครับอย่างละ 10 นะครับผมแล้วก็ Class Revolution 1 นะครับ class Cash นะครับ 9 เอาไว้ใช้ใน PVP ส่วน class Modify เนี่ยไม่ต้องอัพก็ได้นะครับผมไอ้ตรงนี้เพิ่มพื้นที่จัดเก็บในรถเข็นของคุณนะครับคือเพิ่มช่องอ่ะแล้วก็จะเปลี่ยนรถเข็นได้นะอันนี้ไม่ต้องก็ได้นะ ถ้าคนแบบไม่ซีเรียสนะครับหรือว่าถ้าใครอยากเปลี่ยนก็เอา OCDC ออกมาสักอันนึงแล้วก็มาลงตรงนี้ก็ได้ แล้วก็ในส่วนของเป็น Blacksmith นะครับ Hammer Fall อัพ4นะครับผมแล้วก็High Binding นะครับอัพ1แล้วก็ Adrenaline 5นะครับผม Weaponry เต็ม 10นะครับ Power Touch 5นะครับแล้วก็ buff ขนาดนะครับเต็ม 5 เลย แล้วก็ Maximize Power up 5 แล้วก็ Skin Tempering นะครับ up 5 ทีนี้มาเป็น Master Smith นะครับHigh Class Speed Ram เนี่ยนะครับ จริง ๆ แล้ว skill เนี้ยมันแรงมาก ๆ แต่ว่ามันใช้ Eden Coin ในการที่จะโจมตีในแต่ละครั้ง ซึ่งมันจะเปลืองมาก ๆ เลยในการที่เราจะใช้ skill นี้นะครับ จริง ๆ ถ้าใครอยากจะใช้ skill นี้เป็น skill หลักในการแบบฟาร์มมอนหรือว่าตีบอสเนี่ย ก็ทำอีก preset หนึ่งไว้ก็ได้นะครับ แล้วก็อัพเต็ม 10 ถ้าแบบว่า job เรายังไม่สูงมาก แต่ว่าถ้าเราไปฟาร์มนะครับ ก็ทำแบบผมก็ได้นะครับ ผมจะอัพเป็น maximum overtouch นะครับ ซึ่งจะเป็น buff เพิ่ม damage อันนี้เต็ม 5 ก่อนนะครับ แล้วก็ class boost 1นะครับ แล้วก็ที่เหลือจริง ๆ แล้วเนี่ยต้องมาอัพ class max load นะครับ เพื่อที่จะได้เพิ่มการรับน้ำหนักนะครับ ตรงนี้เราก็จะได้น้ำหนักเพิ่มขึ้นด้วยจริงๆ อันนี้ผมอัพผิดนะครับ ผมต้องเพิ่ม preset แล้วก็มาอัพอันนี้แบบแยกนั่นเอง ถ้าแบบ job น้อยนะครับ หวังว่าจะไม่งงกันนะ ถ้างงก็รบกวนคอมเมนต์มาด้วยละกันนะครับ ทีนี้สัตว์เลี้ยงนะครับผมที่แนะนำเลยนะครับ ก็จะเป็นพวกแบบ skill แรงๆ จะเอาไปลงพวกคอนเทนต์อะไรพวกนี้ง่ายขึ้นนะครับ ก็จะเป็นแบบฮาปี้นะครับ แล้วก็บาโฟที่เติมแพ็ค30 บาทนะครับ ได้ทุกคนอยู่แล้ว แล้วก็มี Son of the Earth นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นโซฮีซึ่งแบบว่าจะ buff ตีเร็วแล้วก็ดูดเลือด ซึ่ง Blacksmith มีผลด้วยนะครับ จะได้ดูดเลือดมาเวลาที่ใช้ skill โจมตีแบบนี้นะครับ ทีนี้เรื่องการ์ดนะครับ ในส่วนของเสื้อเนี่ยครับผมแนะนำให้เป็นพิกกี้นะครับพิกกี้เนี่ยจะเป็นการเสื้อบวก strength นะครับผมขออนุญาตกดดูในตลาดเลยดีกว่านะครับ จะได้ดูง่ายมากขึ้นนะครับเมื่อกี้เสื้อพิกกี้ก็คือตัวนี้นะครับผมแนะนำอันนี้เลยนะครับ แล้วก็มัฟเนี่ยนะครับเป็นอันไหนก็ได้ แต่ว่าจริงๆแล้วนะครับผมแนะนำให้คุณผู้ชมนะครับเลือกเป็นการ์ดแจ็คเพราะว่าใน PVP นะครับคนส่วนมากแล้วจะเคลือบไฟแล้วก็จะมี skill ไฟนะครับก็เลือกเป็นการ์ดแจ็คก็ได้ แต่ว่าถ้าเราเจอ wizard เยอะนะครับแบบว่าเจอ skill gravity เยอะๆ เราเลือกการ์ดเป็นมาริโอเนตตรงนี้ก็ได้เอาไว้กันพวก skill ghost นะครับแล้วก็ในส่วนของรองเท้าเนี่ยผมจะแนะนำเป็นมาทายซึ่งจะมี AGI แล้วก็มี max HP ตรงนี้ หรืออาจจะแนะนำเป็นแมวก็ได้ที่มี AGI 2แต่ว่าผมจะแนะนำเป็นมาทายดีกว่า เพราะว่าเราจะได้เลือดด้วย Blacksmith เนี่ยไม่ควรที่จะอยู่ด้านหลังใช่ไหมครับจะต้องเอาตัวไปแลกเพราะฉะนั้นเลือดก็สำคัญนะครับแล้วก็ในส่วนของเครื่องประดับนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยนะครับเราจะเป็นการ auto spell ก็ได้เช่นเดียวกันจะได้มี damage เพิ่มมากขึ้นนะครับ แต่ว่าถ้าอยากจะ boost damage ให้มากขึ้นนะครับ ก็ใช้เป็นแมติสไปเลยนะครับ จะเพิ่ม strength 2หน่วยนะครับ แล้วก็มี ATK awake ได้ awake เลยนะครับ ดึงได้ดึงไปเลย แล้วก็การ์ดในส่วนของอาวุธนะครับ ผมจะแยกเป็น 2 อัน อันนึงคือ PVP นะครับ อันนึงคือไปฟาร์มผมจะเน้นอันไหนก่อน ผมแนะนำให้คุณผู้ชมเน้นการ์ดฟาร์มก่อนในตอนแรกยังไม่ต้องเน้นการ์ด PVP นะครับถ้าเป็นไปได้นะครับคุณเล็งการ์ดเป็นพวกแบบการ์ดธาตุเผาไปเลยนะครับจะเอาไปใช้ฟาร์มอะไรพวกนี้ได้ง่ายมาก ไม่ว่าจะเป็น Scorpion Mandragora เอยนะครับผมแล้วก็มี Warden นะครับค้างคาวแดงกอบบินอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรืออาจจะเป็นสตูปนะครับตี demon นะครับแล้วก็ฟอร่าตีปลาประมาณนี้นะครับก็เลือกกันนะครับว่าเราจะไปฟาร์มตัวไหนให้มันชิลอยากได้การ์ดใบไหนนะครับไปฟาร์ม monster ตัวไหนนะครับเลือกดีๆนะครับดูได้เลยที่หน้าสมุดไกด์หรือถ้าใครแบบอยากฟาร์มพวก undead นะครับมันก็จะไม่มีการ์ดสำหรับการตี undead โดยตรง แล้วก็หา damage แบบโดยตรงไปเลยอย่างเช่นแอนเดรนะครับซึ่งเป็นการ์ดมดการ์ดนี้เอาไปใช้ PVP ก็ได้หรือไปใช้ฟาร์มก็ได้ เพราะว่ามันเป็นการ์ดที่เพิ่ม ATK แบบตรงๆไปเลยนะครับเอาเวกก็จะได้ damage ขึ้นมาค่อนข้างเยอะมากๆเลย ส่วนการ์ด PVP นะครับ Blacksmith เนี่ยผมแนะนำเป็นอย่างยิ่งเลย ไม่ว่าจะเป็น Savage นะครับแล้วก็เป็น Skeleton ซึ่งเป็นการ stun นะครับ Blacksmith เนี่ยมี skill stun อยู่แล้ว เอาการ stun มาอีกสักใบหนึ่งนะครับจะเป็นอะไรที่ OP มากๆเลย หรือถ้าใครนะครับมี stun อยู่แล้วอยากจะรีมิกเอาสถานะอื่นมาก็ได้นะครับ ก็จะเป็นการ์ดนะครับไข่ดาว ซึ่งเป็นการ์ดที่ติด curse หรือว่าติด slow นั่นเองโคตรของโคตร slow เลย ส่วนเรื่อง monster ที่จะไปฟาร์มเนี่ยครับจริงๆ Blacksmith เนี่ยเลือกได้หลากหลายมากๆเลยนะครับขึ้นอยู่กับว่า cap damage ของคุณเนี่ยไปได้ถึง monster ตัวไหนนะครับ Blacksmith ถ้าเกินเลเวล55 หรือว่าเป็น Master Smith แล้ว คุณค่อนข้างที่จะอิสระในการฟาร์มนะครับเลือกได้เลย บางตัวเนี่ยนะครับพันแถบอาจจะฟาร์ม Mantis ได้ฟาร์ม Golem ไม่ได้แต่ Blacksmith อาจจะไปฟาร์มได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ Blacksmith มันหลากหลาย เพราะว่ามีความได้เปรียบในเรื่องของขนาดนะเพราะฉะนั้นคุณอยากได้อะไรคุณไปฟาร์มเลย ไม่ต้องห่วงเรื่อง EP ก็ได้นะฟาร์มเอาการ์ดฟาร์มเอาแหวนแล้วแต่คุณผู้ชมเลย หรืออยากเร่งเวลก็ฟาร์มมอนตัวใหญ่ที่เลเวลสูงๆมากกว่าเราอะไรเงี้ยครับแต่ก็ต้องเอาตัวที่แบบอย่างน้อยฟาร์ม 1-2 ฮิตประมาณนี้นะหรือถ้าตีธรรมดาก็เอาตัวที่แบบจบไวมากที่สุดแล้วก็กด full buff ทีนี้ในเรื่องของสัตว์แดงผมจะแนะนำให้เป็นกวางนะครับผมแล้วก็ Valkyrie จะมีประโยชน์มากกับ Blacksmith เลย เพราะฉะนั้นแล้วนะครับเลือก 2 ตัวนี้มาก็ได้นะครับหรือใครอยากจะเล่นเป็นซามูไรก็ได้นะครับถ้าอยากเล่นสายโจมตีธรรมดา ก็ขึ้นอยู่กับคุณผู้ชมเลยนะครับ ตรงนี้ไม่จำกัดนะ โอเคครับ จริงๆแล้ว Blacksmith เนี่ยมันก็มีอีกหลายสายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตั้งป้อมนะครับ Axe Tornado แต่ว่า Axe Tornado เนี่ยอย่าไปเล่นเลย เล่นตอนเลเวล110 ขึ้นไปจะดีกว่านะครับผมแล้วก็มี Battle Axe นะครับสายปาขวาน Rolling Cutter เยอะแยะมากมายเลยนะครับสามารถเล่นได้ แต่ว่าที่ผมแนะนำในคลิปวันนี้ครับเป็นคลิปเบื้องต้นของสาย class Ram หรือว่า class Revolution นะครับซึ่งเป็นสายที่แบบกลางๆนะครับทุกคนเล่นได้เล่นง่าย ก็หวังว่ามันจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่แนะนำสายนี้ก็เพียงแต่ว่ามันเป็นแค่มุมมองแรกที่ผมนึกถึงว่ามันเล่นง่ายมากที่สุดเท่านั้นเองนะครับโอเค เพิ่มเติมหรือว่าผิดถูกยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับผมตรงนี้ว่าได้ติได้นะครับผมไม่เป็นไรนะครับชิวๆถือว่าผมเป็นคนที่สาธารณะนะครับให้ข้อมูลถ้าผมพูดผิดก็ติชมได้นะครับโอเค ก็อย่าลืม Subscribe และแชร์แล้วเจอกันในคลิปหน้านะคุณผู้ชมไปแล้วครับ